ก็คือเป็นเป็นเป็นโอท็อปของของสุพรรณเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเหมือน คือถ้านึกภาพไม่ออกก็เหมือนกุนเชียง แต่เขาทำมาจากเชียงปลาสลิดอ่าทำมาจากปลาสลิด
ชิมปลา
จะไม่ได้ทำมาจากหมู ถ้าเป็นกุนเชียงจะทำมาจากหมูนะคะ แล้วก็
ใช่ครับ
มีไข่ไข่หั่นฝอย เหมือนไข่เจียวแล้วก็ไปหั่นฝอย แล้วก็มีมะม่วงซอย ก็จะมีรสเปรี้ยวมาหน่อย แล้วก็ แตงกวาแล้วก็ปลาปลา อ่าปลากระดี่อะตากแห้งแล้วก็ไข่ต้ม
นี่ได้แล้ว
อ่า แล้วเราก็ เอา ถ้าเรา คลุกเคล้าเราก็เอานี่ใส่ไป
อืม
นิดนึงเชียงปลาเพื่อจะได้มีเหมือนเขาเรียกอะไรอ่าความกรุบแล้วจะ
ความกรุบ
texture เพิ่มเติมให้กรอบ
อ่ามี texture ขึ้นมาแล้วก็มันจะมีรสหวานหน่อยๆ
อื
เพราะว่าน้ำพริกเราจะไม่มีรสหวาน
ม อืม
อ่าแล้วเวลาเรา จะ เอาข้าวใส่ถ้วยใช่ไหมคะ เราจะเอานี่ใบเตยรองหน่อยแล้วก็ตักข้าวใส่เวลาเราคว่ำเราจะได้ออกง่าย
อืม อ
อ๋
ข้าวจะได้อ่อกง่าย
า
อดึงออกมาได้เลยนี่
ใช่ใช่ค่ะ
ปึ๊บ นะครับ
เราต้องอัดให้มันเป็นทรงใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนิดนิดนึงอ่า ไหน อ่าใส่เข้ามาอีกเลย ก็เนี่ยสองคนลองตักดู <laughs> คนละถ้วย หน่อยนึงก็ได้นะคะ นี่
โอเค
แล้วคว่ำมาตรงกลางเลยค่ะ
ปึ๊บ
คว่ำก่อนอ่าโอเค
ปึ๊บ
แล้วก็ดึง
อ่า
ดึงเลย
ดึงใบเตย
อ่า
อ่
อ่า
อ่า
า
โอเค
นี่เลย
เก่งมั่ว มามาอีกอันหนึงอีกอันหนึง
โอเคอีกถ้วยหนึ่งอ่ะถ้วยหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับปึ๊บ
โอเค มันก็จะง่ายขึ้นไหมคะมันก็ติดมันก็เคาะออกลำบาก อันนี้ทานฝีมือตัวเองเลย
โอเคนี่
อ่า
ปึ๊บ
อันนี้ปั้มเลย
อ่าทีนึง
นะครับ
โอเค
ปึ๊บ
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 โอเค
นี่
อ่าแล้วเราก็จะมาแต่งจานกัน ได้ค่ะวางไว้
ของ
อ่าเราก็จะมาแต่งจานกัน ก็เอา
จาน
ข้าวลองชิมตักไปนิดนึงอ่าแต่งได้เลยค่ะ
อ่ะ
อ่า
อ่ะจานก่อนอ่ะ
ทำทำได้ตาม
ตามชอบเลยใช่ไหม
ตามใจเลยตามชอบเลยค่ะ มันก็จะออก อ่า อ่าเลย อ่าเครื่องเคียงค่ะ ได้